เคยสงสัยไหมคะ ระหว่าง cleanse กับ clean ต่างกันยังไง วันนี้มาดูกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไปเสร็จด้วยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่ะ เราจะรู้จักคำว่า cleanse เนี่ยค่ะ ผ่านสื่อโทรทัศน์ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะวงการเครื่องสำอาง ซึ่งเขาจะมีคำว่า cleanser ใช่ไหม cleansing นั่นเอง ไม่อ่าน cleansing นะคะ ไม่ใช่ค่ะ อ่านว่า cleanse นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะคำว่า clean เนี่ยค่ะ clean เนี่ยแปลว่า free something from dirt นั่นเองนะคะ คือทำให้บางสิ่งบางอย่างมันสะอาดนั่นเองในเชิงของ physical ก็คือในเชิงของกายภาพ ให้มันสะอาดนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น cleanse คำว่า cleanse เนี่ยค่ะ คือถ้าเราดูดีๆเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สอง ความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งเนี่ย to make something completely clean through the effort นั่นเองนะคะทำความสะอาดนะคะ อาจจะใช้ความพยายามสักนิดนึง หรือทำความสะอาดจนหมดจดนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายที่หนึ่งของ cleanse นั่นเอง ส่วนความหมายที่สองนะคะ ก็คือ spiritually purify นั่นเองนะคะ สมมติถ้าเราจะบอกว่าถ้าคุณมีถาดหรือฐานพลาสติก ให้คุณแน่ใจว่าคุณทำความสะอาดฐานนั้นด้วยสครับที่ไม่มีส่วนผสมของโลหะนะคะ เพื่อที่จะกันรอยขีดข่วน เราจะสามารถพูดได้ว่า if you have a plastic base, be sure to cleanse it with non-metallic scrub to prevent scratching. ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไปเซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป